กราบสวัสดีท่าน
อ่ะนักเรียนคะ
ผู้ชมทุกท่านนะคะ ค่ะ นี่เป็นบรรยากาศของการเข้าอบรมคุณธรรมจริยธรรม
นักเรียนปรบมือหนึ่งครั้ง ห้าครั้ง
ในระดับประถมศึกษา
สิบครั้งค่ะ
ซึ่งจัดในวันที่ห้าที่หกกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบห้า
อ่ะนักเรียนเอามือจับหัวไว้ค่ะ อ่ะแล้วฟังคุณครูนะ
ของโรงเรียนวารินุกูลนะคะ
วันนี้นะคะ อ่าเรามาทำโครงการ
ณศาลาปฏิบัติธรรมวัดป่าโยธาประสิทธิ์นะคะ
อ่าปฏิบัติธรรม คุณธรรมจริยธรรมสู่ร่มอารามนะคะ วันนี้ปออะไรคะ นักเรียนต้องมาเข้าร่วมกิจกรรมของวันนี้ใช่ไหมคะ อย่างแรกนักเรียนต้องทำเป็นตัวอย่างให้กับ
อันนี้เป็นบรรยากาศของคุณครูนะคะ
อ่ารุ่นรุ่นต่อไป พรุ่งนี้พี่ปห้ากับพี่ปหกมาใช่ไหมคะอ่าเดี๋ยววันนี้วิทยากรเรานะคะจะได้ชื่นชมว่าเออนักเรียนปสามปสี่เนี่ยนักเรียนมาวันนี้เรียบร้อยมาก จะได้ไปเล่าให้กับพี่ๆปห้าปหกฟังใช่ไหมคะอ่ะเริ่มแรกถ้าใครปวดปัสสาวะฟังให้ดีๆนะ ใครที่ปวดปัสสาวะปวดฉี่นะอยากเข้าห้องน้ำนักเรียนทราบไหมห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ ห้องน้ำอยู่ตรงไหนคะ ห้องน้ำอยู่ฝั่งนี้ก็มีค่ะ ฝั่งขวามือของนักเรียนนะคะมีค่ะจากไปด้านหลัง แต่ทีนี้เดี๋ยวเรามาตกลงกันก่อนค่ะวันนี้สองนาทีเดี๋ยวครูศรีจะบอก เอามือเอามือแตะหัวค่ะอ่าเอามือแตะหัวไว้แล้วตรง นั่งให้ตรง ฟังให้ดีนะคะ วันนี้พระอาจารย์นะคะ ได้ทำได้หยุด
สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนัมมาสามิกราบ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ ครับผมลำดับถัดไปนะครับขอเชิญคุณครูจุฑาทิพย์มูลเขียวนะครับได้กล่าวรายงานถึงวัตถุประสงค์ในการจัดกิจกรรมในวันนี้ด้วยนะครับ
โหลค่ะเรียนท่านอนุชานะคะข้าพเจ้านางสาวจุฑาทิพย์นวลเขียวค่ะเจ้าของโครงการคุณธรรมจริยธรรมสู่ร่มอารามค่ะวันนี้ยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่งค่ะที่ท่านได้มาเปิดพิธีในวันนี้นะคะวันนี้มีนักเรียนจำนวนทั้งหมดสามร้อยแปดสิบเจ็ดคนนะคะและคุณครูทั้งหมดสิบแปดคนค่ะได้มาร่วมปฏิบัติธรรมที่วัดป่าโยธาประสิทธิ์วันนี้นะคะวัตถุประสงค์ก็คืออยากให้เด็กๆนะคะได้มีระเบียบวินัยแล้วก็ได้นำความรู้และการปฏิบัติธรรมวันนี้ไปปฏิบัติตนเพื่อเป็นศิษย์ที่ดีของเด็กคุณครูและก็คุณพ่อคุณแม่นะคะวันนี้ดิฉันก็เป็นเกียรติอย่างยิ่งนะคะที่ได้นำเด็กๆมาร่วมนะคะมาปฏิบัติธรรมวันนี้นะคะแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเด็กๆทุกคนวันนี้นะคะจะปฏิบัติได้ดีนะคะและจะได้ ก็ขอให้นักเรียนทุกคนนะคะได้เตรียมกายและใจของเราพร้อมที่จะได้รับสิ่งใหม่ๆจากพระอาจารย์และพี่ๆทุกคนอันเป็นความรู้ที่สำคัญที่จะติดตัวเราไปซึ่งจะก่อให้ประโยชน์มหาศาลและชีวิตเราต่อไปนะคะอันนี้เป็นพิธี ถึงเวลาแล้วนะคะที่จะ ถึงเวลาในการเปิดพิธีขอเรียนเชิญท่านประธานนะคะอาจารย์อนุชาค่ะเปิดพิธีค่ะขอบพระคุณค่ะ
Test. สีนั่งเชิญนั่ง ทั้งหมดนิ่ง อย่าเพิ่งคุยกันนะครับเพราะเรากำลัง ทำพิธี นะครับ กราบนมัสการพระเถรานุเถระทุกรูป พระวิทยากร ข้าพเจ้านายอนุชาหลิมศรีวงศ์ ที่ปรึกษาโรงเรียน Wanichnukul รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดการอบรมส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสู่ร่มอาราม ของโรงเรียน Wanichnukul ในวันนี้ จากคำกล่าวรายงาน ความเป็นมาของโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสู่ร่มอารามพอสังเขปดังนี้ โรงเรียน Wanichnukul ได้ตระหนักเห็นความสำคัญของการขัดเกลาทางด้านจิตใจของเยาวชน เพื่อปลูกฝังและส่งเสริมศีลธรรมคุณธรรมจริยธรรมของนักเรียน จึงได้ร่วมกันจัดทำโครงการ อบรมคุณธรรมขึ้นในระหว่างวันที่ ห้า กันยายน ณ สำนักปฏิบัติธรรมวัดป่าโยธาประสิทธิ์ การจัดโครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสู่ร่มอารามในครั้งนี้ มีนักเรียนเข้ารับการอบรมทั้งสิ้นจำนวน สามร้อยหกสิบแปด คน แบ่งเป็นนักเรียนประถมศึกษาปีที่สามและประถมศึกษาปีที่สี่ และมีคณะคุณครูเข้าร่วมทั้งหมด สิบแปด คน โดยมีวัตถุประสงค์ดังนี้คือ หนึ่ง เพื่อพัฒนาคุณธรรมจริยธรรมและจิตสำนึกสาธารณประโยชน์ของนักเรียนต่อชุมชน สอง ส่งเสริมให้นักเรียนมีระเบียบวินัย คุณลักษณะอันพึงประสงค์ต่อหลักการจัดการศึกษาของสถานศึกษา สาม ส่งเสริมให้นักเรียนมีทักษะชีวิต นับว่าเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนเป็นอย่างยิ่ง ในสภาพปัจจุบัน ที่นักเรียนจะต้องมีคุณธรรมจริยธรรมเพื่อเป็นภูมิคุ้มกัน ในการอบรมในครั้งนี้จึงเกิดขึ้นและหวังว่าจะบรรลุวัตถุประสงค์ทุกประการ ขอขอบคุณคณะคุณครูทุกท่านที่ได้ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดี ขอขอบคุณโรงเรียนวาณิชนุกูลและที่เล็งเห็นความสำคัญของโครงการนี้ และขอขอบคุณคณะท่านวิทยากรทุกท่าน และหวังเป็นอย่างยิ่งว่ากิจกรรมในครั้งนี้คงจะเป็นประโยชน์ต่อนักเรียนทุกคน บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วผมขอกล่าวเปิดการอบรม โครงการส่งเสริมคุณธรรมจริยธรรมสู่ร่มอารามณบัดนี้ ข่าวอะไรนักเรียนรู้ไหม ข่าวคือคุณพ่อได้ทุบตีลูกชาย อายุสองขวบตาย และตีพี่สาวนะตอนนี้ยังนอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู นี่สังคมนะครับอ่ะมันวิกฤต ดังนั้นนักเรียนจะเห็นว่าถ้าเรามีการปลูกฝังคุณธรรมจริยธรรม สิ่งที่ดีงามให้สู่ในจิตใจของนักเรียนเนี่ยครูเชื่อว่าสังคมไทยน่าจะอยู่ น่าจะมีมีความน่าเป็นอยู่ที่ดีกว่านี้นะ วันนี้พวกเราถือว่ามีโอกาสดีแล้วที่จะได้มาเข้ารับการอบรมนะคุณธรรมนะเพื่อสร้างต้นกล้าที่ดีในชีวิตกับพวกเรานะครับ ก็ขอให้นักเรียนตั้งใจให้ดีนะกิจกรรมในวันนี้นะเชื่อว่านักเรียนคงจะเห็นความสำคัญนะครับ ทีนี้กรณีที่นักเรียนนะปวดท้องปัสสาวะอะไรต่างๆ ก็ขอให้ปฏิบัติตามกติกาที่คุณครูได้แจ้งให้พวกเราทราบนะครับนะก็ขออำนวยอวยพรให้นักเรียนทุกคนนะประสบผลสำเร็จทุกคนครับ สวัสดีครับอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีครับพร้อมกันครับสวัสดีครับ
ดังๆเอาใหม่สวัสดีครับอ่าโอเคนะครับ
อ่ะครับผมขอเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ นักเรียนคนใดนะครับที่
อ่ะนักเรียนคะ นักเรียนพนมมือขึ้นทั้งหมดเลยค่ะ กราบหนึ่ง กราบหนึ่งนะคะ กราบสองค่ะ กราบสามค่ะ
เอาไม่เอาไม่ กราบอะไรกราบ พร้อมกันคนละที
อ่ะ นักเรียนเอาใหม่ค่ะ พนมมือค่ะนักเรียนค่ะ
นั่งนั่งคุกเข่า
นักพนมมือค่ะ
นั่งคุกเข่าเทพบุตรเทพธิดาก่อน
อ่ะ
อ่ะเหมือนที่เราทำกันเมื่อสักครู่นะครับนั่งท่าเทพบุตรแล้วก็ท่าเทพธิดานะครับอ่ะทุกคนกราบพร้อมกันอัญชลีวันทาอภิวาทนะครับหนึ่งสองสามอัญชลีวันทาอภิวาทครับค้างไว้พร้อมกันสวยงามอ่ะเงยขึ้นครับ อัญชลีวันทา อภิวาทครั้งที่สองครับ อ่ะครั้งที่สามนะครับอัญชลีวันทา อภิวาท แล้วก็ขึ้นมาวันทาหนึ่งครั้งแล้วก็ค้างในท่าอัญชลีครับวันทาและอัญชลี โอเค ลำดับถัดไปนะครับเดี๋ยวจะให้ ตัวแทนผู้เข้าอบรมนะครับได้ ถือถวายนะครับพานดอกไม้แล้วก็พานธูปเทียนแพต่อพระอาจารย์นะครับเพื่อ ฝากตัวเป็นศิษย์ในวันนี้นะครับ
พระอาจารย์และครูบาอาจารย์ที่เคารพ ข้าพเจ้าทั้งหลายมีความตระหนักว่าชีวิตของข้าพเจ้านี้สามารถพัฒนาได้และยกระดับตนเองให้สูงขึ้น
อ่า
เหมือนดอกบัวที่เกิดในโคลนตม
พนมมือ
แต่พยายามถีบตัวให้สูงขึ้นตั้งอยู่เหนือน้ำได้ โดยไม่เปื้อนโคลนตม มีแต่ความบริสุทธิ์ จึงคู่ควรเป็นดอกไม้บูชาพระพุทธเจ้า การยกระดับชีวิตตนเองให้สูงขึ้น เป็นภาระที่หนักยิ่งของชีวิต ลำพังสติปัญญาของพวกข้าพเจ้า ซึ่งมีอยู่ในขณะนี้ ย่อมยากเหลือเกินที่จะพัฒนาตนเองให้ประสบผลสำเร็จระดับสูงได้ จึงอาศัยความเมตตากรุณาจากพระอาจารย์และครูอาจารย์ช่วยแนะนำพร่ำสอนอีกส่วนหนึ่งด้วย
ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าใจถึงความรัก ความห่วงใย และความปรารถนาดีของคณะครูอาจารย์ด้วยดีเสมอมา เมื่อท่านมีความประสงค์ที่จะให้ข้าพเจ้าทั้งหลายเข้าร่วมถึงศีลธรรม จริยธรรม เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตด้วยแล้ว ยิ่งมีความซาบซึ้งในพระคุณของท่านมากขึ้น ท่านเปรียบประดุจบิดา มารดาคนที่สองที่มีแต่ความหวังดีเสมอมา ด้วยความสำนึกในพระคุณอันยิ่งใหญ่นี้ ข้าพเจ้าทั้งหลายขอน้อมกายและใจมอบให้แด่พระอาจารย์และคุณครู เพื่อเป็นศิษย์ที่ดีของท่าน อันจะนำมาซึ่งความสุข ความเจริญของชีวิตสืบไป
คำกล่าวแสดงตนเป็นพุทธมามกะ
อ่ะทุกคนพูดพร้อมกันนะคะ เอสา หัง พันเต สุจิระ ปรินิพ พุตัมปิ ภควันตัง สรณัง คัจฉามิ ธัมมัง จะภิกขุ สังฆัง จะมัง สังโฆ ตุเร ข้าพเจ้า ทั้งหลาย ขอถึงพระผู้มีพระภาคเจ้า แม้ปรินิพพาน พระองค์นั้น เป็นสรณะ และที่เคารพนับถือ วันนี้ ข้าพเจ้า ได้มาปฏิบัติธรรม ขอเป็นลูกศิษย์ ของพระสงฆ์ ขอให้พระสงฆ์ จงรับคำกล่าว ข้าพเจ้าเป็นพุทธามกะ อ่านักเรียนกราบพร้อมกันสามครั้งค่ะครั้งที่หนึ่งค่ะกราบ ก้มลงไปก่อนนะคะนักเรียนอย่าเพิ่งเงยหน้าขึ้นนะคะวันนี้เราจะนะคะมอบเป็นลูกศิษย์นะคะของพระอาจารย์อยู่ที่วัดนี้อ่ะเงยหน้าขึ้นค่ะ พนมมือค่ะ กราบลงไปครั้งที่สองกราบค่ะ อ่ะเงยหน้าขึ้น อ่ะกราบครั้งที่สาม อ่ะกราบลงไปยังไม่ต้องเงยหน้าขึ้นนะคะ อ่า ก้มลงไปค่ะยังไม่ต้องค่ะ อ่าเงยสิทธิ์นะคะ อ่ะต่อไปนะคะเด็กๆค่ะพนมมือพร้อมกันอีกหนึ่งรอบค่ะเราจะกล่าวคำอาราธนาศีลพร้อมกันนะคะ มะยังพันเต พร้อมกันนะคะวิสุงวิสุง รักขณถายะ ติสรเนนะ สห ติสรเนนะ สหปัญจ ศีรานิยาจามะ ตติยามปิ มายังพันเต วิสุงวิสุง รักขณถายะ ติสรเนนะ สหปัญจ ศีรานิยาจามะ พนมมือค่ะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตดังๆค่ะ สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิทังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคัมนังนิธิตัง
อามะพันเต
ปานาติปาตาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปานาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจาราเวระมะณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิชฌาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาคฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาปทานิ สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสทะเย
สาธุพร้อมกันค่ะ สาธุ